เหมิงเหมิงมือซ้ายถือส้อมมือขวาถือมีดท่าทางทะมัดทะแมง แต่การจะเฉือนเนื้อก็ต้องออกแรงไม่น้อย พ่อเฉือนให้จางฮั่นยิ้มพลางส่ายหน้า โอ๊ตเอาชิ้นเล็กๆหน่อยสิเหมิงเหมิงร้องบอก ได้ชิ้นเล็กๆจางฮั่นหั่นสเต็กเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทั้งสองพ่อลูกก็เริ่มมื้อแรกของวันด้วยอาหารเลิศหรู เมื่อกินเสร็จโทรศัพท์ของจางฮั่นก็ดังขึ้นซึ่งเป็นลูกน้องของหลิวเฟิงโทรเข้ามาบอกว่าทางนั้นจัดการเรื่องโอนรถเรียบร้อยแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันที่ชั้นล่างของโรงแรม จางฮั่นรับเอกสารโอนรถจากนั้นก็กลับไปที่รถถ่ายรูปรถรอบคันแล้วลงประกาศขายทางเว็บขายรถมือสอง สนนราคาเพียง2 ล้านหยวน ทางนี้เพิ่งจะลงรูปเสร็จอีกด้านหนึ่งคนของทางเว็บไซต์ที่กำลังจะเลิกงานก็บังเอิญหันมาเห็นข้อความที่เขาลงประกาศขาย ดูแล้วดูอีกพนักงานก็ร้องตะโกนเรียกผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการ มีอะไรผู้จัดการขมวดคิ้วพูดอย่างไม่สบอารมณ์ นี่มันทุ่มหนึ่งแล้วนะฉันเลิกงานได้2 ชั่วโมงแล้ว ทางด้านลูกน้องยังคงโวยวายเสียงดังไม่หยุดผู้จัดการที่อดรำคาญไม่ได้จึงลุกขึ้นไปชมกับว่าถ้าไม่มีเรื่องอะไรน่าสนใจหลักก็รับรองว่าน่าดูชม ผู้จัดการรีบมาดูนี่เร็วเกิดเรื่องแล้วลูกน้องตะโกนเสียงตะโกนดึงดูดให้คนที่กำลังเลิกงานพากันกลับมามุงดู ผู้จัดการรีบมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอเห็นข้อความบนหน้าจอก็ถึงกับอ้าปากค้าง อะไรเฟอร์รารี่488เพิ่งจะซื้อมาไม่ถึงเดือนขายแค่2 ล้าน เสียงตะโกนของผู้จัดการยิ่งทำให้คนเข้ามามุงดูเพิ่มขึ้นไปอีก รถคันนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่4,800,000เอามาขายต่อแค่2 ล้านจริงหรือหลอกเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้จริงใครได้ไปคงจะฟันกำไรเล็ด ใช่แล้วซื้อมาขายต่อที่ราคา3 ล้านกว่าก็ยังมีคนซื้อเลย หรือว่าเจ้าของรถจะรีบใช้เงินแต่ถึงจะรีบยังไงประกาศขายที่ราคา3 ล้านไม่เกิน3 วันก็มีคนมาซื้อไปแล้ว ทุกคนรู้เรื่องนี้ดีแน่นอนผู้จัดการไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปแน่ๆรีบออกคำสั่ง เร็วเร็วเร็ว เร็วเข้ารีบเปิดหน้าจอหาเบอร์ติดต่อเจ้าของรถด่วนเลย ผู้จัดการพร้อมที่จะซื้อรถคันนี้ไว้ในครอบครองพวกลูกน้องพากันวุ่นอยู่หน้าคอมได้แต่นึกอิจฉาผู้จัดการ ผู้จัดการมีเงินพอที่จะซื้อมีเงินทำอะไรก็ง่าย ถ้าเป็นพวกเขาที่เงินไม่พร้อมแค่คิดก็ยังลำบาก ผู้จัดการโทรหาจางฮั่นนัดเวลาและสถานที่ดูรถหัวเราะสะใจพลางบอกพนักงานคนนั้นเสร็จเรื่องเมื่อไหร่มีรางวัลให้อย่างงาม หลังจากเตรียมพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยผู้จัดการก็ตรงไปที่โรงแรมพร้อมกับช่างตรวจสภาพรถ การตรวจสภาพเบื้องต้นเป็นไปด้วยดีผู้จัดการพอใจมากนัดโอนรถทันทีในตอนเช้า เสร็จธุระจางฮั่นอุ้มเหมิงเหมิงกลับถึงห้องพักก็เป็นเวลา3 ทุ่มเข้าไปแล้ว หาวเหมิงเหมิงง่วงเหงาหาวนอนฟุบลงบนอ้อหม้อของจางฮั่นปากก็พึมพำ Daddy เล่านิทานให้หนูฟังหน่อย เล่านิทาน จางฮั่นมีท่าทางสับสนเขาไม่เคยเล่านิทานมาก่อน แต่ในเมื่อลูกสาวอยากฟังยังไงเขาก็ต้องเล่าเขานึกถึงเรื่องที่เคยฟังในอดีตแล้วพูด ถ้าอย่างนั้นพ่อเล่าเรื่องสโนไวท์ก็แล้วกันเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ การครั้งหนึ่งมีสาวน้อยชื่อสโนไวท์ หูว่าไม่เอาไม่เอาเรื่องนี้เคยฟังบ่อยแล้วเหมืองเหมืองส่ายหน้าปฏิเสธคัดค้าน งั้นหนูน้อยหมวกแดงเป็นยังไง ไม่เอา ถ้างั้นเรื่องคนแคระทั้งเจ็ด ไม่เอา ลูกหมูกับหมาป่า ไม่เอา จางฮั่นเอาเรื่องที่ตัวเองเคยฟังมาทั้งหมดยกขึ้นมา แต่สุดท้ายล้วนเป็นเรื่องที่สาวน้อยเคยฟังมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเอาแต่พูดว่าไม่เอาไม่เอา จางฮั่นเองก็เริ่มจนปัญญา เขานึกอยู่นานอยู่ในหัวของเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้หันไปเจรจากับลูกสาวยายหนูอยากฟังเรื่องของหานหยางเซียนไหม ไม่หาอะไรนะเหมืองเหมืองขบคิดอยู่ครู่หนึ่งพลันนึกขึ้นได้ว่าไม่เคยฟังมาก่อนตบมือดีใจยกใหญ่ฟังฟังหนูอยากฟัง อะแฮมแฮมจางฮั่นกระแอมให้คอโล่งหน้าตาปลื้มอกปลื้มใจ หานหยางเซียนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปหรอกนะเรื่องนี้ต้องเริ่มเล่าจากตอนที่เขาอยู่บนโลกมนุษย์ หานหยางเซียนในตอนที่เขาอยู่โลกมนุษย์นั้นมีชีวิตทุกข์ยากลำบากพบเจอแต่เรื่องผิดหวังจนในที่สุดเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงด้วยการโดดหน้าผาแต่ใครจะไปรู้ว่าจู่ๆเขาก็ไปโผล่อีกโลกหนึ่งคือโลกของเซียน โอ้ daddy โลกเซียนเป็นยังไงเหรอเหมืองเหมืองถามด้วยความสงสัย โลกเซียนก็คืออีกโลกหนึ่งที่กว้างใหญ่ไพศาลมีดาวเยอะแยะเต็มไปหมดผู้คนก็มากมายมหาศาลแม่น้ำบางแห่งใหญ่กว่าโลกที่เราอยู่อีกนะผืนดินใหญ่พอๆกับกาแล็กซี่เลยและสรุปก็คือมันเป็นโลกที่น่าอัศจรรย์มาก หานหยางเซียนเป็นคนที่เก่งมากๆที่นั่นเขาใช้เวลาแค่500 ปีในการบำเพ็ญตบะแล้ว ก็กลายเป็นโจรปล้นสวรรค์ทำไมน่าหรือก็เพราะว่า เขามีพลังวิเศษอย่างหนึ่งชื่อว่าจมูกมหาสมบัติจมูกของเขาสามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นของของมีค่าทั้งหลายนับแต่นั้นมาในตัวเขาก็ไม่เคยขาดแคลนสมบัติ แม้ว่าเวลา500 ปีนั้นจะยาวนานแต่ตลอดเวลา500 ปีนี้หานหยางเซียนก็มัวหาแต่สมบัติสมบัติและก็สมบัติอีก ทั้งยังฝึกฝนวิชาที่ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน500 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเขามีเพื่อนไม่มากนักก็เลยอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปีหานหยางเซียนเตรียมบุกปล้นที่เชิงเขาก่อนถึงเวลาปล้นเขาก็จะท่องไปทั่วสุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมชื่อเสียงดังกระฉ่อนนะสิ เขาใช้เงินเหมือนกระดาษแค่ทรัพย์สินที่เขามอบให้แก่ผู้คนก็มากพอที่จะทำให้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปได้หลายร้อยปีนับจากนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็มีแต่คนคอยสรรเสริญเทพไปเลยใช่ไหม เท่สุดๆเหมืองเหมืองฟังแบบไม่รู้เรื่องอะไรต่อไปแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะเรื่องนี้ผู้คนเลยตั้งฉายาให้เขาว่าซ่านไฉเซียนซ่านไฉแปลว่าโปรยทาน พอเห็นเด็กสาวชอบใจจางฮั่นก็ยิ้มไม่หุบ ต่อมาเขาก็ได้เลื่อนขั้นกลายเป็นฟู่หงเซียนนั่นก็เพราะว่าเขาร่ำรวยมากทรัพย์สินของเซียนชั้นอาวุโสหลายร้อยคนรวมกันยังเทียบไม่ได้กับที่เขามีด้วยซ้ำ บางคนก็เรียกเขาว่าเต๋อเป่าเซียนทุกที่ที่เขาไปเขาไม่เคยกลับมามือเปล่าต้องมีของมีค่ากลับมาด้วยทุกครั้ง เขาได้รับฉายาเยอะแยะไปหมดพ่อจะไม่พูดเยอะละหานหยางเซียนนอกจากหาสมบัติแล้วดูเหมือนว่า เขาแทบจะไม่ทำอะไรเลยบำเพ็ญตบะ500 ปีก็เพื่อการบุกปล้นเพียงครั้งเดียวและในการต่อสู้กันครั้งนั้นก็ได้สถานสะเทือนไปทั่วปฐพีเขาจับเซียนชั้นสูงไปเป็นตัวประกันถึง10 คน แต่ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็หนีไม่รอดเขาดันไปเจอกับเทพสายฟ้าไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็หยุดเทพสายฟ้าไว้ไม่ได้ เขาก็เลยถูกส่งกลับมาที่โลกมนุษย์อีกครั้ง พูดถึงตอนนี้จางฮั่นยิ้มพลางหันไปโม้กับเหมืองเหมิงอย่างปลื้มมอกปลื้มใจ รู้หรือยังว่าหานหยางเซียนเป็นใครฮาฮาจะบอกให้ก็ได้หานหยางเซียนนั้นคือพ่อของหนูจางเอ พูดยังไม่ทันจบก็หันไปเห็นเหมืองเหมิงนอนหลับปุ๋ยไปแล้วสีหน้าเขาเปลี่ยนทันทีเขารู้สึกเหมือนพวกเกรียนที่ดีใจจนลืมตัว ถ้าหากพวกที่โลกเซียนมาเห็นท่าทางของหานหยางเซียนในตอนนี้คงจะหมดความเลื่อมใสไปเลย จางฮั่นห่มผ้าให้กับสาวน้อยมองลูกสาวที่น่ารักใบหน้าของเขาเผยรอยยิ้มอ่อนโยน เรื่องต่อไปที่ต้องทำก็คือหาฮวงจุ้ยดีเพาะเมล็ดพันธุ์ของต้นเหลยหยาง จางฮั่นนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฮวงจุ้ยดีนั้นหาไม่ยากมีต้นเหลยหยางเพราะต่อให้ฮวงจุ้ยไม่ดีภายใต้การปกคลุมของต้นเหลยหยางก็ค่อยๆดีขึ้นมาเองและสำคัญที่ว่าที่ไหนมันถึงจะดี ไปที่ไหนดี จางฮั่นนอนลงหยิบโทรศัพท์ไอโฟนที่น้องส่งมาให้เปิดดูแผนที่ ดูอยู่พักใหญ่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเลือกสถานที่ที่อยู่ทางทิศใต้ของแผนที่ เซียงเจียง ดูเหมือนจะเป็นการสุ่มเลือกแต่จริงๆแล้วเขาคิดอย่างท่วนที ฤดูหนาวใกล้เข้ามาอากาศทางตอนเหนือก็เย็นมากขึ้นเรื่อยๆมันคงไม่ดีสำหรับเหมืองเหมิง อีกทั้งยังเป็นรังเก่าของตระกูลจางถึงแม้สภาพจะเสื่อมโทรมลงไปมากแต่ก็ยังมีเครือข่ายอยู่ไม่น้อยจางฮั่นไม่คิดที่จะปล่อยให้ตระกูลจางรู้ความเคลื่อนไหวของเขา ต้นตระกูลทางฝั่งแม่ก็อยู่ทางตะวันออกจำได้ว่าตอนที่แม่แต่งเข้ามายังทะเลาะกับครอบครัวอย่างหนักอีกทั้งคนที่นั่นก็ดูเหมือนจะไม่ต้อนรับเขากับน้องสาวอีกด้วย นอกเหนือจากเมืองใหญ่ก็ยังมีที่ให้เลือกไปอีกตั้งมากมายก่ายกองแต่จางฮั่นก็ไม่เลือก พูดให้ชัดๆทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ข้ออ้างที่จางฮั่นเลือกไปเซียงเจียงนั่นก็เป็นเพราะว่าที่ทำงานแม่ของเหมืองเหมิงอยู่ที่นั่นเองและตอนนี้เหมืองเหมิงก็ไม่ใช่ลูกของเขาแค่คนเดียว ตอนนี้เคลียร์กับจือเหยียนไม่ลงตัวจะพาเหมืองเหมิงไปไหนก็ต้องถามความเห็นของยายนั่น จางฮั่นมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจือเหยียนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่ต้องพูดสถานอาหารอย่างเซียนต่อให้เป็นเมื่อก่อนเขาก็ไม่เคยมองว่ามันดี วงการบันเทิงนั้นซับซ้อนวุ่นวายด้วยสถานะคุณชายของเขาในสมัยก่อนแน่นอนว่า เขารู้อะไรมาไม่น้อยหญิงสาววัยรุ่นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่ต้องเสียสละหลายอย่างเพื่อแลกกับชื่อเสียงและตำแหน่งกว่าที่จะได้เป็นดาราใหญ่พวกเธอต้องผ่านอะไรมากมายในสายตาของคนรวยนั้นพวกเธอก็ถูกมองว่าเป็นแค่ของเล่น ในสายตาของจางฮั่นวงการบันเทิงก็ไม่ต่างอะไรไปจากอ่างย้อมผ้าคนจำนวนมากถูกแต่งแต้มสีสันเข้าไปแม้ว่าจีเหยียนจะไม่ค่อยมีข่าวเช้าพวกนี้แต่ก็ไม่ได้แสดงว่าจางฮั่นจะยอมเปลี่ยนความคิด ไปเที่ยวแบบนึกอยากไปก็ไปกันสักรอบ จางฮั่นมองดูเหมืองเหมิงที่หลับสนิทไปแล้วคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาจองตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินที่จองคือตอนบ่ายของวันนี้แต่พอถึงตอนจ่ายเงินจางฮั่นก็ถึงกับตาค้าง ในบัตรธนาคารแต่ละใบไม่มีเงินสักเจียวสักเฟินดังนั้นจะทำอะไรคงได้แต่รออีกวันค่อยเอาเงินไปเข้าบัญชีแล้วค่อยซื้อตั๋วเครื่องบิน จังหวะที่เขากำลังคิดอยู่โทรศัพท์ก็ดังเตือนว่ามีข้อความเข้ามา พอเปิดดูก็พบมีเงินเข้าในบัญชี 5,000 หยวน จางฮั่นจองตั๋วเครื่องบินทันทีในคืนนั้น เขาถือโทรศัพท์เดินไปเข้าห้องน้ำพลางกดเบอร์โทรหาจางลี่ ลิลี่ฉันเพิ่งได้รับเงินที่เธอส่งมาจางฮั่นพูด อื้อจางลี่ตอบกลับ น้ำเสียงฟังดูเหมือนไม่สนใจเท่าไหร่แต่จางฮั่นรู้ดีว่าน้องสาวของเขาเป็นห่วงเขามาก5 ปีก่อนที่พ่อแม่หายสาบสูญไปจางลี่คิดมาตลอดว่าเป็นเพราะจางฮั่นเรื่องถึงได้เป็นแบบนี้เธอออกจากตระกูลไปปีกว่าโดยที่ไม่มีการติดต่อกลับมาหาจางฮั่น หลังจากที่ได้ข่าวว่าจางฮั่นอยู่ที่เมืองหลวงเพื่อค้นหาความจริงไม่ยอมจากไปไหนทั้งอยู่อย่างลำบากจางลี่ถึงได้เริ่มติดต่อกับจางฮั่น จบตอน